สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเข้าสู่วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่อง สินค้าและบริการในชีวิตประจำวันของเราค่ะ สินค้าและบริการคือสิ่งต่างๆ ที่สามารถตอบสนองความต้องการ และมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ นับตั้งแต่สิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สินค้าแบ่งออกได้เป็น2ประเภท คือ สินค้าเพื่อการบริโภค สินค้าคือสิ่งที่สามารถรับประทานหรือดื่มกินได้นั่นเองค่ะ อย่างเช่น นม น้ำ ขนม ยารักษาโรค อาหาร ผักและผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ ที่สามารถรับประทานได้ ต่อมาสินค้าเพื่ออุปโภค คือสินค้าหรือสิ่งของสำหรับใช้สอย แต่ใช้รับประทานหรือดื่มกินไม่ได้นั่นเองค่ะ อย่างเช่น ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ใช้สำหรับทำความสะอาดฟัน น้ำยาล้างจาน ใช้ทำความสะอาดจานชามให้สะอาดอยู่เสมอ ผงซักฟอก ใช้ทำความสะอาดเสื้อผ้า สบู่ ใช้สำหรับฟอกตัว ของเล่น ใช้สำหรับฝึกทักษะต่างๆ นะคะ แม้กระทั่งนาฬิกา กระเป๋า และสี สิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถดื่มกินหรือรับประทานได้ แต่เราจะใช้สอยให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูคำว่าบริการกันบ้าง บริการคือสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับเราในด้านต่างๆ อย่างเช่น รถรับส่งนักเรียน ก็จะให้บริการกับนักเรียน รับส่งนักเรียนเพื่อให้นักเรียนมาเรียนอย่างปลอดภัยค่ะ โรงพยาบาลก็จะมีคุณหมอ มีนางพยาบาล มีเจ้าหน้าที่สำหรับบริการกับผู้ป่วยเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าไปใช้บริการ โรงภาพยนตร์ใช้สำหรับผ่อนคลาย ดูหนัง ให้ความเพลิดเพลินแก่ผู้ที่เข้าไปนะคะ โรงแรมก็เช่นกันค่ะ ถือว่าเป็นสถานที่ที่ให้บริการกับนักท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งผู้ที่ต้องการไปพักผ่อนนะคะ อาจจะมีพนักงานต้อนรับให้เราได้รับความสะดวกสบาย ปั๊มน้ำมันก็จะให้บริการเกี่ยวกับน้ำมัน หรือแม้กระทั่งห้องน้ำในปั๊มน้ำมันก็เช่นกันนะคะ ร้านทำผม ร้านเสริมสวย ร้านตัดผมชาย ร้านนวด ร้านสปาต่างๆ ก็ถือว่าเป็นการให้บริการเพื่อให้ผู้ที่เข้าไปรับบริการได้รับความประทับใจนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ สินค้าและบริการเหล่านี้จะมีขึ้นได้ก็ต้องมีทรัพยากรที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการนะคะ ทรัพยากรที่ว่าก็คือสิ่งที่นำมาผลิตหรือสร้างประโยชน์ทำให้เกิดสินค้าและบริการนั่นเองค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะผลิตเสื้อผ้า เราก็จะต้องมีผ้ากระดุม กรรไกร จักรเย็บผ้า มีที่ดินสำหรับสร้างโรงงาน มีช่างเย็บผ้า และมีเจ้าของโรงงานค่ะ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าปัจจัยในการผลิตสินค้านั่นเองค่ะ เรามาดูปัจจัยในการผลิตสินค้ากันบ้าง ปัจจัยในการผลิตสินค้าก็ประกอบไปด้วย ทุน ที่ดิน แรงงาน และผู้ประกอบการค่ะ เราไปดูอันแรกกันเลยนะคะ ปัจจัยการผลิตอันแรกก็คือทุน ทุนก็คือเงิน อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องจักรกลต่างๆ อย่างเช่น กรรไกร ด้าย หลอด เข็ม อุปกรณ์ในการเย็บผ้า จักร หรือแม้กระทั่งเครื่องจักรกลชนิดต่างๆค่ะ ต่อมาปัจจัยในการผลิตที่ดิน อันนี้ก็สำคัญนะคะ คือทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมด เพื่อใช้ในเป็นที่จัดตั้งผลิตสินค้า จัดตั้งโรงงาน แม้กระทั่งน้ำก็มีความจำเป็นนะคะ ต่อมาก็คือปัจจัยการผลิตต่อมาก็คือแรงงาน เราจะใช้แรงงานของมนุษย์ทั้งทางกายและด้านความคิดค่ะ แรงงานทางกายก็อย่างเช่น การออกแรง ผลิต ทำลงมือทำสินค้า ส่วนทางด้านความคิดก็จะมีการออกแบบว่าเราจะวางแผนผลิตสินค้าและบริการอะไรต้องลงทุนลงแรงอย่างไรใช้อะไรบ้าง เพื่อจะได้สินค้าออกมาค่ะ ถัดมาเรามาดูปัจจัยในการผลิตอันสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือผู้ประกอบการนั่นเองค่ะ อันนี้คือสำคัญมากเหมือนกันนะคะ ผู้ประกอบการจะนำเอาปัจจัยทั้ง 3 ประเภทมาดำเนินการให้เกิดเป็นสินค้าและบริการนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีการดำเนินการต่างๆ ตามแผนตามขั้นตอน เพื่อจะได้สินค้าออกสู่ท้องตลาด ให้เราได้เลือกใช้จับจ่ายใช้สอยตามกำลังทรัพย์ตามกำลังทุนของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆคะ สินค้าและบริการที่เราใช้เกิดจากทรัพยากรที่มากมายหลากหลาย และผ่านกระบวนการการผลิตที่มากมาย ดังนั้นเราจึงควรใช้ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รับความรู้เกี่ยวกับสินค้าและบริการ เด็กๆคงแยกออกนะคะ ว่าตัวไหนคือสินค้า สิ่งไหนคือบริการ เด็กๆลองกลับไปคิดดูนะคะ ว่าถ้าเกิดเด็กๆอยากจะผลิตสินค้าหรือบริการสักอย่างหนึ่ง เด็กๆต้องวางแผนอย่างไรบ้างนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะมีความสุขในการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ